ต่อเนื่องเลยนะครับ ครับแต่ที่แน่ๆครับทอนผ้าไตรครับที่กองอำนวยการผืนละสามร้อยบาทนะครับสำหรับพี่น้องของเราพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ผ้าไตรผืนละสามร้อยบาทครับรวมทอดผ้าไตรกันได้ครับผมเตะกองอำนวยการครับ
แดงแชมแดงแชมน้องสวยแรงแก้มแดงแชมพี่ขอแยมชมฟรีสักทีแต่สร้างน้อง คนงามเอ๋ย สาวปูอกจงจองสองตุ้มช่างตูมแต่งบานแบ่งน้องพี่ใสงามใช่เลยแรงนะน้องคนสวยเอ๋ย สาวเอ๋ยแลมังตะข้าน้องข้าวพองนาลูกลายมองแล้วชวนในเสียวสายเสียวสายและเสียวใจ น้องเอ๋ย ไม่มีแฟนสาวาจึงได้มา